คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา 1 ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน 45 นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานคู่ VIP ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เป็นฟุตบอลออสเตรียบุนเดสลิก้า คู่ระหว่างเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับพบราปิดเวียนนา ผลปรากฏว่าครึ่งเวลาแรกนะครับ ยิงนาทีที่ 17 นะครับ ก็มี 1 ประตู ก็สามารถทำกำไรให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ไปได้นะครับ ในราคา 0.75 นะครับ สรุปแล้วผลคู่นี้เจ้าบ้านชนะไป 2-1 นะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ เป็นกลุ่ม VIP ฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจนะครับ รับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมลีกของโปรตุเกสนะครับลงแข่งขันเวลา 02:15 นาทีเป็นการพบกันระหว่าง FC ปอร์โต้นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ ซานตาคาร่านะครับ เรามาดูผลงานของทั้ง 2 ทีมกันนะครับในลีก เจ้าบ้านปอร์โต้นะครับลงแข่งขันไปแล้ว 27 เกมชนะ 23 เสมอ 4 ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับ ยิงได้ 68 เสีย 19 มี 73 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับ ลงแข่งขันไปแล้ว 27 เกม ชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ 10 นะครับ ยิงได้ 30 เสีย 43 มี 31 แต้มนะครับ อยู่อันดับที่ 10 ของตาราง สถิตินะครับ 10 ครั้งหลังสุดที่ทั้งคู่พบ กันนะครับ ก็เป็นฝ่ายปอร์โต้นะครับ ชนะ 9 แพ้ 1 นะครับ การันตีการมี 2 ประตูไปถึง 70% เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูตารางคะแนนนะครับในลีกของ โปรตุเกสนะครับ ปอร์โต้อยู่อันดับที่ 1 นะครับ มี 73 แต้ม ตามมาด้วยสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ มี 70 แต้มนะครับ นัดนี้ปอร์โต้ต้องการชัยชนะนะครับ เพื่อทิ้งห่าง ทีมอันดับ 2 อย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เพื่อการันตีการคว้าแชมป์ลีกนั่นเองนะครับ เรามาดูราคานะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านปอโต้เป็นฝ่ายต่อ 1.75 เลยนะครับ ก็จ่ายน้ำ 0.80 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 1.10 ให้ทีมเยือน ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปก็ยังคงให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 1.75 นะครับ หรือว่าลูกครึ่งควบ 2 นั่นเองนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับ เปิดมาที่ 2.75 จ่ายน้ำ 0.80 ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ 1.05 ให้ฝั่งต่ำนะครับ ปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลาก็ยังคงอยู่ที่ 2.75 นะครับ หรือว่า 2 ลูกครึ่งควบ 3 นั่นเองครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 1.25 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 5.50 พูทีมเยือนชนะจ่าย 12.00 นะครับ ปัจจุบันราคาพูนะครับได้มีการปรับขยับไหลไปในแนวทางเดียวกันกับราคาแฮนดิแคปนะครับ ก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับลดลงนะครับเหลือ 1.18 พูเสมอเต็มเวลานะครับปรับเพิ่มขึ้นจ่าย 6.50 พูทีมเยือนชนะก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ จ่ายถึง 17.00 เลยนะครับ ก็ปิดโอกาสทีมเยือนนะครับที่จะสามารถบุกมาเอาชนะทีมเจ้าบ้านได้นะครับ ก็จากเรทราคาไหลนี้ผมจะให้ทัศนะว่าราคาผู้ชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 1.18 ของบอลที่ต่อลูกครึ่งควบ 2 นะครับ ก็ยังการันตีอยู่ในหน้าของบอลต่อนะครับที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับ อีกทั้งพูเสมอเต็มเวลานะครับยังจ่ายถึง 6.50 ก็ยังสนับสนุนอยู่ในหน้าของบอลต่อ สนับสนุนให้มีสกอร์นั่นเองนะครับ 2 ลูกมีแน่นะครับสำหรับปอโต้วันนี้ VIP วันนี้นะครับไปสกอร์สูงครึ่งแรก FC ปอโต้ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่ม VIP ฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจนะครับ รับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก VIP และสมาชิก Over Score 168 ทุกท่านนะครับ โชคดี ขอบคุณครับ